โอเคครับผม ผมก็จะสู้กับพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เป็นล้านคนแล้วนะผมก็จะเป็นไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนี่ครับผมผมก็จะปา Ender Pearl ไปนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็รอลุ้นนะผม โอ้โอ้โห สวัสดีครับผมดีมนะครับผมวันนี้ครับผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผมแล้ววันนี้ครับผมจะมาเปิด Lucky Block นั่นเองครับผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าสู้กับใครนะครับผมโอเคผมก็โอเค เราไปดู Lucky Block กันเลยแล้วกันนะครับผมจัดไป นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Diamond Pickaxe นะครับผมแล้วก็หมูตามเดิมนะครับผมท่านผู้ชมครับนะได้มา ยี่สิบหก อ่ายี่สิบหก ชิ้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็น Lucky Block แบบธรรมดานะผมได้มา สิบเอ็ด อัน อ่าอย่างละ สิบเอ็ด อันเลยนะครับผมอันนี้ Lucky Block ธรรมดาอันนี้ Lucky Block นารูโตะ Lucky Block Time Machine แล้วก็เอ่อก็ Pink Lucky Block แล้วก็ Diamond Lucky Block นะครับผมแล้วก็ Astral Lucky Block นะครับแล้วก็ Bear Lucky Block โอเคแล้วก็ Spiral Lucky Block นั่นเองนะครับผมนะอย่างละ สิบเอ็ด นะครับผมมีทั้งหมด แปด Lucky Block แต่อ่ามี แปด ชนิดนะครับผมนะโอเค จัดไปโอเค เราจะรอลุ้นนะครับผมเราจะสู้กับใครครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หืม คุณคุณไหมครับนั่นคือพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นั่นเองครับผมอ่าโอเคผมก็ เรามาดู วี ไอ พี ของเรากันเลยครับผมท่านผู้ชมครับนะโอเค วี ไอ พี คนแรกครับผมก็จะเป็นคุณพ่อแซมนะครับผมเป็นพ่อของพระเอกนั่นเองครับผมแล้วก็คนเดิมครับผมปาลาโฟเอลนั่นเองครับผมเป็นนางเอกนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นแบงค์ฟิลลี่ล็อกนะครับผมไม่ไม่ใช่ฟิลลี่ล็อกดิฟิลลี่เอ็งจอยนะครับขออภัยครับผมเป็นพระเอกนะครับผมชื่อแบงค์นะครับแล้วคนนี้ครับผมก็จะเป็นบุ๊กกี้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเจไดเกมเมอร์นะครับผมแล้วก็คนนี้ก็จะเป็นครูอ้นแล้วก็เป็นพ่อของเจไดเกมเมอร์แล้วก็บุ๊กกี้นะครับผมก็ ติดตามกันเลยครับผมตอนที่หนึ่งนะครับผมนะโอเคส่วนวันพรุ่งนี้ครับผมตอนที่สองก็กำลังจะมานะผมโอเคจัดไปนะผมพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมล่ะโอเครอดู story ของผมกันเลยนะครับนะโอเคก็เราจะมาสู้กับพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นะครับผมเก้าร้อยเก้าพันอ่าเก้าร้อยเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยอ่าเก้าพันเก้าล้านคนเลยนะครับนะ โอเคเราจะประเดิมด้วย อ่า Spiral Lucky Block เลยละกันนะครับโอเคจัดไปนะครับผมคลิปนี้ไม่ขออะไรมากครับผมผมขอสัก กี่ไลค์ดี ผมขอเอ่อ กี่ไลค์ดีวะขอสัก พันไลค์แล้วกันนะ ผมว่าน่าจะถึงนะโอเคจัดไปนะครับโอเคคอมกากมากตอนนี้ <laughs> โอเคเปิดมากล่องแรกเฮ้ยเฮ้ยมาถึงก็ระเบิดเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยอย่าบึ้มนะอย่าบึ้มนะโอ้โห ไปหมดเลยครับผมท่านผู้ชมโอ้โห โอเค เฮ้ยเราได้เกาะมาไว้ท่านผู้ชมจัดว่าดีเลยนะครับ นะนะติดบั๊กอีกแล้วอ่ะโอเค เฮ้ยอะไรอะสเปซมีมันน่าจะสุ่มนะอันนี้มันสุ่มครับ อ่ายาสุ่มโอ้ slowness ครับผม slowness เลยนะครับช้าเลยนะครับผม โอเค เฮ้ยคือเดินไม่ได้เลยเหรอเฮ้ย ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย โอเค เฮ้ย เออเอ้ย โอเค โอ้ย จะ full เกราะแล้วผม ผมขาดแค่รองเท้าเองนะครับ โอเค เฮ้ย โอ้ The Big Blue Base นะครับผม โอ้ จัดว่าโหดเลยผมไป เราไปสู้กับพี่เอกเลย <laughs> ไม่ต้องเปิดลัคกี้บล็อกแม่งแล้วที่เหลือเนี่ยนะครับ โอเค รอเล่นนะครับ รอเล่น เรามีแปดชนิดเราก็ต้องเปิดให้ครบนะครับ โอเค ชึบปุ๊บ อ๋อ มันคือบล็อก อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ บล็อกทองแดงหรือเปล่า อันนี้จำไม่ได้นะ อันนี้ อ๋อ เอาไว้แบบว่าคลิกขวาพันคือผลักมันนะครับ อย่างเงี้ยผม ตุ้ม ตุ้ม ไอ้ผมลองดูสิ มันคือ chocolate block อ๋อ chocolate block เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เอาไว้กินได้นะครับ กินแล้วมัน รู้สึกว่ากินแล้วมันจะ speed ให้นะครับนะ โอเค งั้นก็คุ้มอยู่นะครับ เออ ถือว่าดี เฮ้ย อ๋อ นี่มันรองเท้ากากๆนะครับผม โอเค โอเค ชึบ เฮ้ย เราได้แก๊ปมาเว้ย ถือว่าจัดว่าดีครับผม แล้วก็ได้ Not Apple มานะครับ โอเค ตอนนี้เริ่มหาย lag แล้ว แล้วมันก็จะเพิ่มความ lag ให้ผม โอ้โห lag โอ้โห หาย lag ได้แป๊บเดียว ไม่ แล้วผมก็ตก โอ้โห ดู <laughs> ดูสนามประลอง เอ้ย ดู ดูสนามเปิด Lucky Block ดิ ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ อ่า อนาคตจะ จะเพิ่มให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับ นะ โอเค ชึบ เฮ้ย อันนี้มันจะมี Lucky Potion กับ Unlucky Potion ใช่ไหมอ๋อ ไม่มีนะ อันนี้มันสุ่มอย่างเดียวนี่หว่า นะครับ จัดไป จัดไป นะครับ อันแรกประเดิมมาก็ โอ้ slime อ๋อ what the อ้าว เฮ้ย โอ้ โอ้ เอ้ย ของดีๆมาหน่อยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่พวก อ่า candy ขนม อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ลูกอมนะครับ นะ โอ้โห เพียบเลยนะครับ ผมขอปิดอีนี่ก่อน รำคาญ นะครับ อ้าว ทำไมมันยังอยู่วะ โอเค หายไปหมดละ อันนี้ก็จะเป็น Lucky Potion ฮึจึ๊บ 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 อ่า โอเค มันมีแต่ของแบบพวกตีบวกนะ ผมไม่จำเป็นนะครับ มันก็จำเป็นอยู่แหละ แต่ แต่ไม่เอาอะไร ไม่เอาอะไรเยอะนะครับ เฮ้ย what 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 อ่า ผมไม่เอา หืม หืม เอสโตมันเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร มัน มัน โอ พี นะ เฮ้ย เออ มันน่าจะมีของดีๆมาให้เรามั่งสิ อ่า มีดงมีดาวมาเว้ย เอ้ย เดี๋ยวก็ตบดาวแดนเลย เอ้ย มีคุกกี้ใช่ไหม ดาวคุกกี้เมื่อกี้เห็นแว่วๆอยู่ใช่ป่าวะ อ่า นี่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 นะครับ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นไงนะ โอเค รอ รอ รอผมหิวก่อนแล้วค่อยกิน โอเค โอ้โห ผมจะไหวไหมเนี่ยสู้กับพี่เอก กี่คนวะนั่นน่ะ <laughs> โอเค ผม เอา เอาคอยเปิดก็ได้ เอาอันนี้ออก โอเค ชึบ โยนไป โอ้ ได้เลยพวก เฮ้ย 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 อะไรอะ อะไรอะ มันคือ อ๋อ มันเป็นบล็อกไอ้นี่ครับผม เป็นบล็อก อ่า บล็อกน้ำแข็งนะครับ เฮ้ย มีพวกเกาะมาก็ยัง ก็ยังชั่วหน่อยนะครับ อ่า ผมเอาแค่รองเท้าพอละกันนะ โอเค วัตตะฟองน้ำเฮ้ยธนู โอเคชึบ บวกเลยอ๋อไม่ต้องบวกเลยครับมันบวกร้อยให้แล้วนะโคตรโหดนะครับเฮ้ยเราได้ jet boots มาไว้ท่านผู้ชมเฮ้ย นี่ผม อย่างเฟี้ยวนะครับ jet boots โอ้โห โอเคผมอันนี้โอ้โหเดี๋ยวเราได้ขวานมาครับผม งอ เฮ้ยเออ โอ พี แล้ว โอ พี แล้วนะครับเริ่ม โอ พี แล้ว โอเคเราเปิด diamond เลยนะผมโอ้โห diamond diamond มีอะไรมาเนี่ยอะไรจ๊ะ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  โถสู้กับพี่ไม่ได้ก็อย่าสู้นะไอ้น้องนะ โหอันนี้อะไรมาเพียบเลยเนี่ยไม่เอานะครับผมเปิดเฉพาะ อ่ะผมผมอ่อนให้แล้วกันเอาเหลือแค่สี่พอ โอเค ไม่ใช่อะไรไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ โอเคเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเราได้อะไรมา Apple Silk Touch อ๋อไม่เอา ยาสแปนมีอีกแล้วจ้ะสแปนมีอีกแล้วจ้าโอเคเอามาอ่าอะไรไม่รู้ครับผมน่าจะเป็น Night Vision นะผมเห็นตอนกลางคืนนะครับ โอเคชึบ เปิดมาฮึชึบ โอเคเราอยู่ใน pink lucky block แล้วนะครับผม เปิดมารัวๆครับผม เฮ้ย นี่คืออะไรเอ่ย What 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 เฮ้ย โอ้เฮ้ย What <laughs> What the เอ้ยเดี๋ยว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  มันมีนี่ไง pink pink sword นะผมอาจจะไม่โหดมากนะครับแต่ก็เก็บเก็บมานะครับเอามาบวกแม่มเลยนะครับหมั่นไส้ นี่ผมแป๊บเดียวบวกร้อยเลยนะครับนะโอเคเอา แอปเปิล บวกได้นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี เอฟ ซี กันด้วยนะผมที่ช่วยบอกกันนะครับนะ โอเค ชึบชึบ ชึบเออเออเออ เฮ้ยไอพวก ไอพวกเนี้ย เอ็งจะทำไมกับข้าข้าให้หมดเลยเนี่ยโอ้โหมีตัวอะไรวะเนี่ยเนี่ย นี่ไงแค่นี้ก็ไปไกลๆได้แล้วเป็นไง โหดปะล่ะโหดปะล่ะอ่ะอ่ะอ่ะจะเอาอีกตัวเหรอเออเออผมแหลก อืม ผมว่าผมไปจากที่นี่ดีกว่าโคตรแหลกนะครับเฮ้ยเฮ้ย ที่เตรียมตัวของผมที่นอนของผมไม่นะโอ้โห โอ้โหปิดปิดเดี๋ยวคอมเจ๊ง <laughs> ก็ผมมีแผนที่จะซื้อคอมใหม่แล้วนะครับนะก็ ไม่ใช่หรอกก็ขอบคุณทุกคนเลยเอ้ยนี่มันคืออะไรวะเนี่ย หึ หึ ไม่รู้อะทิ้งไป นะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ติดตามผมมาแล้วก็มาดูผมจนถึงทุกวันนี้นะครับนะ อันนี้คืออะไรปลาหมึกเหรอ น่าจะใช่นะครับ เป็น Unbreaking นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมก็ผมมาตามความฝันได้แล้วนะผมก็คือมันยังไม่ถึงหรอกนะครับ แต่คือมันจัดว่ามาไกลแล้วนะครับเฮ้ยอันนี้น่าจะดีกว่านะครับ ก็คือว่ามามามาถึงจุดๆนี้แล้วก็ใกล้ที่จะถึงหนึ่งแสนซับแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้คือยังอยู่ที่ สี่หมื่น อยู่นะครับ ก็ใกล้ๆแล้วนะครับ ก็อยู่กันไปจนหนึ่งแสนเลยนะครับผมแล้วก็มีความฝันว่าอยากได้ถึงหนึ่งล้านเลยนะครับนะเฮ้ยเกาะโหดมาก ก็ถามว่าผมเพ้อไหมก็เพ้อแหละนะครับผมเพ้อแหละแต่คือตามความเพื่อความฝันของผมผมก็อยากได้อะจริงไหมเออใครๆมันก็อยากอยากมีความฝันเป็นของตัวเองที่แบบว่าถูกต้องถูกต้องอะแบบว่าอยากถึงความฝันแบบว่าจริงๆจังๆนะครับ อันนี้คือของผมนี่คือแค่จุดเริ่มต้นนะอืมก็ขอบคุณที่ผมมีกินจนถึงทุกวันนี้ <laughs> เออเฮ้ย what the f ตายก่อน ก็ขอบคุณที่ผมมีกิน <laughs> จนถึงทุกวันนี้นะครับผมอ่าโอเคชึบก็เอออะไรวะเนี่ย what what นะครับผมก็อาจจะมีแคสเกมอื่นบ้างนะครับ อย่างเช่น พับ จี นะครับรอซื้อคอมใหม่มาก่อนนะครับ ตอนนี้คอมคอมบอกได้เลยว่ากากมากนะครับ ตอนนี้นะครับนะโอเค ผมก็เลยจะอัพใหม่แล้วนะครับ รอเงินเดือนออกนะครับผม ผมไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะเว้ย <laughs> ผมทำแต่ YouTube เนี่ยแหละนะครับ YouTube เป็นสิ่งที่ผมชอบนะครับ แล้วถ้าถามว่าผมอ่าอยากไปทวิตไหม คือผมบอกได้เลยว่าผมไปแน่นอนนะครับผม แต่ผมจะไม่ทิ้ง YouTube นะเว้ย คือผมจะทำทั้งสองนะครับ อืม คือผมเป็นคน เป็นคนหนึ่งคนคนหนึ่งที่ผมขยันในการทำ YouTube มากนะครับ นะหลายๆคนอาจจะแบบว่าสักๆจะทำไปเรื่อยๆนะครับ แบบว่าทำเอาตังค์แล้วแบบว่าไม่คิดถึงผลงานตัวเองอะไรประมาณนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เรื่องของเขาไปนะครับ ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับคนอื่นอยู่แล้วนะครับ ผมโฟกัสที่งานของตัวเองนะครับนะ แล้วผมก็จะทำมันต่อไปนะครับ ทวิตเนี่ยเห็นอ่าเขาบอกว่ามันต้องทำทุกวันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมนั่นแหละถนัดทางของผมเลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเวลาเล่นเกมเนี่ย ผมไม่ชอบแบบว่า เล่นเกมแบบไม่ให้ใครรู้อ่ะเอ้ยไม่ใช่แบบว่าเล่นเกมแบบ คือเชิงว่าขี้อวดก็ไม่ใช่นะคือแบบว่าอยากให้คนอื่นรู้ว่าเออเราเล่นเกมนี้เล่นเกมนี้อะไรประมาณเนี้ยนะครับนะคือเวลาผมแตะคอมหนึ่งครั้งเนี่ยคือไม่มีทางที่ผมจะไม่อัดคลิปอะนะครับ แต่ก็มีบ้างนะครับ เวลาเหนื่อยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือ ผมไม่เคยทิ้ง YouTube เลยนะครับเฮ้ยโอเค ก็มันก็ ถามว่ามีไหมไม่ได้ลงคลิปมาแบบว่าสองวันมีนะครับ คือเป็นติดงานเรื่องเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาด้วยนะครับ นะขออภัยจริงๆนะครับ ก็ คือผมเป็นคนหนึ่งที่ ขยันลงคลิปนะครับนะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยวิวผมเนี่ยผมยอมรับนะวิวเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่ หลักร้อย หลัก หลักร้อยเลยแหละเกือบหลักพันแค่นั้นแหละนะครับ มากสุดของผมเมื่อก่อนนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ทำไมนะเว้ยที่ยังจะดิ้นรนทำทุกวัน นะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับนะ ก็ ผม มี นะครับ ก็ลองทำดู แล้วพอผมทำ Lucky Block เนี่ย กระแสตอบรับมันดีนะครับ ผมก็เลยทำ Lucky Block มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ นะเด็กก็ชอบดูก็เออขอบคุณมากนะครับ โอเค ผมไม่เอาของอันนี้ละ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็ พ่อแม่ผมก็เออพ่อแม่ผมก็บอกนะแบบว่าเออดีนะเออเด็กมสามแค่นี้แค่แค่มสามนี่ก็มีรายได้เป็นของตัวเองแล้วก็ก็ก็ดีอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เออโอเค ผมก็ให้เงินพ่อแม่ไปนะครับนะ บางส่วนอะไรให้ให้ได้ก็ให้ไปนะครับ อืม ไม่ได้ดราม่าเลยนะเอออย่าอย่าอย่าคิดลึกนะไอ้พวกโลกสวยนะ <laughs> เออผมไม่ได้จะดราม่าเลยนะ ผมแค่เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ ว่า คนที่เริ่มจะทำ YouTube เนี่ยก็ ตั้งใจทำนะครับนะ อย่า สักแต่จะเอา นู่นเอานี่นะครับนะ ผมบอกแค่นั้นพอนะครับ โอเค ผมพูดเรื่องของผมวะเนี่ย <laughs> เออผมรู้สึกผมเพ้อเกินแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มไปสู้กับ พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์แล้วนะครับ ซึ่งผมจะต้องมีธนูใช่ไหม งั้นผมขอ อ่า อันนี้ไม่เอานะครับ โอเค จัดไปนะครับ เอ้ยผมเอาดีกว่า ชึบชึบชึบโอเค ผมจะไปสู้กับพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์แล้วนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมแบบทำการเปิดตัวคลิปแรกก่อน แบบว่าเริ่มคลิปมา โอเค ชึบ โอเคครับผม ผมก็จะสู้กับพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เป็นล้านคนแล้วนะผมก็จะเป็นไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม โอเค นี่ครับผม ผมก็จะปา Ender Pearl ไปนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็รอลุ้นนะผม โอ้โอ้โห ดูดูดู โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยแต่เลือดผมก็ลดเยอะอยู่นะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกฝั่งนู้นมาสิครับ อือหืออือหืออือหือ โอ้โห ลุมผมอย่างเดียวครับ ตอนนี้ ผมต้องใช้อันนี้ นี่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  โอ้โห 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 โอ้พี่เอกใจเย็นพี่ โอ้โห อือหือ อือหือ พี่เอกเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ผมแบบว่าชอบดูคลิปพี่แกมากนะผมเมื่อก่อนนะครับ นะ ที่เขาแบบว่าอัดคลิปเกม คือมันอาจจะไม่ใช่เกมที่แบบว่า โด่งดัง แล้วเขาก็สามารถทำให้ดูสนุกได้เออเนี่ยผมชอบนะ เฮ้ยพี่เอกใจเย็นดิ เออ ตบดาวแดนเลย อื้ออื้ออื้อชึบชึบอือหืออือหืออือหือไม่นะพี่เอก ไม่นะ ไม่ ไม่ ผมจะยิงด้วยธนู โอ้โห แหลกมากตอนนี้ อือหืออือ อืมอืมอ้าวเฮ้ยผมแพ้เหรอไม่โอ้ เออผมแพ้ด้วยการตกจากที่สูง เออแพ้ ลาบคาบ เฮ้ยยังเหลืออยู่นี่ว่าโอเคงั้นลาวชูเลยมา งั้นผมจะถอดไอ้พวกนี้ออกเหลือแต่เสื้อมารอบนี้แหละตัดสินนะครับผม มาดูกันว่าผมกับพี่เอกใครจะชนะนะครับผมโดยใช้ดาบนี้แหละนะครับ Jurassic Jurassic Sword นะครับผม โอเคมาฮึจึ๊บ แหลก มาแล้วมาอืออืออือมามามาผมจะสู้ผมจะสู้ มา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  มาเฮ้ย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 เอออันนี้แหละแพ้ของจริงนะครับนะโอเคแต่ก็สู้ไปให้เขาหมดคราบเนี่ยแหละมาโหดจริงนะเว้ยพี่เอกคนนี้ โอเค มาพี่วี่ผมยังสู้ได้นะครับแต่เจอพี่เอกนี่ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เออโอเค โอเคชิบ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 ก็ เออไปดูกันได้นะครับผมที่ผมสู้กับพี่บี้เดอะสกานะครับตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวแล้วนะครับ ผมจะยิงเขาระยะไกลนะครับผมหรือว่าเขาจะตกเอง ไม่นะ ชึบ โดนไหม ไม่โดนวะ เฮ้ยโดนว่ะ เฮ้ยโดนว่ะ เฮ้ยจึ๊บ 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 โดนโดนโดนท่านผู้ชม โอ้โหอีกนิดเดียว เฮ้ยอีกนิดเดียว ชึบ โอ้โหเรียบร้อยนะครับพี่เอกโดน <laughs> โดนอ่าลัคกี้บงผมไปเรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้อ้าว อ้าวพ่อแซมปาแบงค์ไปแล้วนะครับ <laughs> ยิ่งเหลือบุ๊กเจกับอ้นนะครับโอเคนะครับก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับจนจบจนจบนะผมก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ story สายเกินไปกันด้วยนะผมมาคลิปทุกวันจันทร์นะผมแล้วก็ Lucky Block ก็อย่าลืมดูกันด้วยแล้วก็คลิปสึนามิแล้วก็คลิป map บาบาบาก็อย่าลืมดูกันด้วยนะครับ สำหรับช่องนี้นะครับก็ มีซ่อนแอบด้วยนะครับอย่าลืมดูกันด้วยโอเคก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe กันด้วยครับผมแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม yeah.